สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนค่ะ หอมหวานมันอร่อยนะคะ วันนี้เราใช้พิมพ์กุหลาบค่ะ ใครมีพิมพ์ดอกอะไรก็ใช้ได้ค่ะ สูตรนี้เป๊ะมากๆ ไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มเกินนะคะ หอมหวานมันอร่อยค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ทำง่ายขายง่ายกำไรดีค่ะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนของเรานะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ขูดเป็นเส้นแล้วก็ตัดเป็นชิ้นประมาณสัก2นิ้วนะคะ พอดีพอดีค่ะ พักไว้ค่ะ กะทิพอใช้กะทิกล่อง ใครชอบกะทิคั้นสดก็ใช้ได้นะคะ น้ำมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวน้ำหอม เพิ่มความหอมหวานนะคะ เพราะพอใช้กะทิสด เพราะพอใช้กะทิกล่องจะมีความมันค่ะ น้ำตาลความหวานปรับลดได้ตามชอบค่ะ เกลือป่น น้ำมะพร้าว แล้วก็ผงวุ้นค่ะ ผงวุ้นเราใช้ตรานางเงือกจะมีความกรุบกรอบนะคะ ใครชอบยี่ห้ออื่นใช้ได้ค่ะ ผงวุ้นค่ะ 1ซองค่ะ 1ซองเล็กจะมี 25 กรัมนะคะ สูตรนี้พาทำตลอดค่ะ ทำขายตลอดใช้ได้เลย ใครทำเยอะเพิ่มสูตรเป็น 2 3 4 เท่าตัวได้เลยค่ะ ใส่ผงวุ้นลงไปในน้ำมะพร้าวค่ะ พอใส่ผงวุ้นลงไปในน้ำมะพร้าวนะคะ จากนั้นใส่กะทิลงไปค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นคนให้ผงวุ้นละลายเข้ากันดีค่ะ พอผงวุ้นละลายเข้ากันดีพักไว้ค่ะ ให้ผงวุ้นดูดซับน้ำประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยยกขึ้นไปกวนกันค่ะ พอเราพักผงวุ้นครบเวลานะคะ ในแผ่วพัก 5 นาทีค่ะ คนอีกทีไม่ให้ผงวุ้นนอนก้นค่ะ จากนั้นยกขึ้นตั้งเตาไปกวนได้เลยค่ะ เปิดเตาต้มด้วยไฟกลางค่ะ คนตลอดนะคะ ไม่ให้ผงวุ้นนอนก้น ถ้าผงวุ้นนอนก้นจะทำให้ไหม้ก้นหม้อ ผงวุ้นไม่ทำงานดี วุ้นจะไม่แข็งตัวนะคะ คนตลอดคนไปในทางเดียวกันค่ะ ต้มต่อจนหม้อเริ่มเดือดค่ะ จนผงวุ้นละลายดีนะคะ แต่เราจะไม่ให้เดือดพล่านค่ะ ไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ เดือดหน่อยๆพอค่ะ พอเรากวนมาประมาณสัก 5-6 นาทีนะคะ หม้อเริ่มเดือดค่ะ คนตลอด แต่ว่าตอนนี้หม้อเริ่มเดือดนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ พอเกลือพอน้ำตาลละลายดีนะคะ จากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ ต้มต่อประมาณสัก2นาทีค่ะ คนตลอดนะคะ ไม่ให้หม้อเดือดพล่านค่ะ จากนั้นปิดเตายกลง พักไว้ให้อุ่นสักหน่อยแล้วนำไปหยอดใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ เตรียมพิมพ์ค่ะ แพรจะใช้พิมพ์ซิลิโคนนะคะ แพรเลยพักวุ้นให้อุ่นลงสักหน่อยค่ะ ถ้าเกิดใครใช้พิมพ์สแตนเลสอลูมิเนียมก็สามารถเทได้ตอนร้อนๆเลยนะคะ จากนั้นตักหยอดค่ะ ตักให้ได้เนื้อมะพร้าวลงไปด้วยนะคะ ตักหยอดให้เต็มพิมพ์พอดีค่ะ ส่วนเนื้อมะพร้าวใครจะใส่มากน้อยแค่ไหนตามชอบนะคะ มีฟองช้อนฟองออกได้ค่ะ พอเราตักหยอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นพักไว้ให้เย็นนะคะ พอหลังจากเย็นแล้วใครจะนำใส่ตู้เย็น แล้วค่อยเอานำออกมาทานได้ค่ะ ยิ่งจะหวานเย็นชื่นใจกรุบกรอบนะคะ รอพักให้เย็นก่อนค่ะ ถ้าเกิดใส่ตอนร้อนๆตู้เย็นเราอาจจะพังได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนวุ้นแข็งตัวเซ็ตตัวค่ะ วุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนของเราก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ แข็งตัวดีแล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาแกะดูกันนะคะ ทีแกะก็แกะ ริมค่ะ แกะริมริม แล้วก็บีบออกแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ สูตรนี้เป๊ะมาก เราทำขายตลอดนะคะ ไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มเกินค่ะ พอดีเป๊ะเลย ส่วนความหวานปรับลดได้ตามชอบค่ะ ใครจะทำเป็นสีสันก็แล้วแต่ตามชอบนะคะ วิธีแกะแกะข้างๆค่ะ หอมหวานมันอร่อยค่ะ ทำง่าย ขายง่ายค่ะ วุ้นกะทิทำก็ง่าย ขายก็ง่ายนะคะ ลงทุนน้อยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ